รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
TwinFlame ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ และ
บ้านจะโชคดีหรือร้ายสุดท้ายเพราะตัวเราเองเธอใจเราดีสักอย่างบ้านร้างก็กลายเป็นดีผลกรรมกำหนดชะตา นำพาสิ่งที่พบเจออย่าเผลอเดินทางไม่ดีชาตินี้ผลกรรมตามทันคิดดีบ้านโชคดีคิดเลวทำกรรมเลวเมื่อไรระวังตัวให้ดี บ้านนี้จะพร้อมลงทาง
แต่ตอนนี้เนี่ยผมคงต้องขอเชิญคุณไปที่โรงพักก่อนนะครับ
เฮียเกาเขาชวนทิพย์ ให้ทิพย์ไปช่วยทำงานที่บ่อนในกรุงเทพ
เฮ้ยเฮียพวกนั้นมันทำอะไรอ่ะ
เฮียเกามันให้เพิ่มโต๊ะไฮโลเป็น2โต๊ะ แล้วก็โต๊ะไพ่ลัมมี่อีกหนึ่ง
นี่มันกลายเป็นบ่อนใหญ่แล้วนะ นี่มันไม่เกรงกลัวต่อตำรวจกันเลยหรือไงวะเนี่ย แล้วถ้าเราโดนจับอีกครั้งหนึ่งอะทำไงวะเนี่ยเฮีย
ทำไมต้องกลัวด้วยล่ะคะ ก็เฮียเกาเจ้าพ่อบ่อนกทมมาเปิดเองเลยนี่ สวัสดีค่ะคุณองค์อาจ ไม่ได้เจอกันซะนานเลยนะคะ
ดามาถึงแต่เมื่อไหร่
ก็สักพักนี่แหละค่ะ
แล้วนี่จะพักที่ไหน
ยังไม่รู้เลยอะค่ะ
ขอโทษนะครับเฮีย พอดีฉันกับไอ้พลนะจะต้องไปบ้านหนองยาวหน่อย จะไปบอกชาวบ้านซะหน่อยว่าเดี๋ยวบ่อนจะกลับมาเปิดอีกทีนึง
แล้วอย่าลืมกลับมากินข้าวเย็นนะ
ครับได้ครับ
ไปก่อนนะจ๊ะคุณสุ
เฮ้ย
เฮีย
นี่ลูกน้องคุณเหรอคะ
ไอ้ไก่พล
อ๋อเมื่อกี้เราคุยค้างกันไว้เรื่องที่พัก ที่นี่พอจะมีห้องให้ฉันพักบ้างไหมคะ คือถ้าไปพักในเมืองเนี่ยมันจะเสียเวลาเดินทางนะคะ
ห้องพักอะครับ
ห้องก็กว้างขวางดีนะคะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
ครับ ยกเว้นเสานั่น
อ๋อเสานี้เหรอคะที่เขาเรียกเสาตกน้ำมัน
ครับ บางคนเขาก็กลัวถ้าต้องมาอยู่ในห้องที่มีเสาตกน้ำมันแบบนี้
ดาไม่กลัวหรอกค่ะเผลอๆดาอยู่ห้องนี้อาจจะถูกหวยก็ได้นะคะ
แต่ถ้ามันเกิดเฮี้ยนขึ้นมาเนี่ย อาจจะก่อให้เกิดปัญหากับพวกเราได้นะ
ปัญหาอะไรเหรอคะพี่โต
พี่ก็ไม่รู้หรอกน้องดาเรื่องนี้ต้องถามคุณองอาจเขาดู ว่าตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่ที่เนี่ย เคยเจออะไรบ้างหรือเปล่า
ก็ไม่เคยเห็นเจออะไรนี่ครับ
มึงไม่กลัวใช่ไหม
ไม่มีอะไรแล้วดานั่งที่เตียงนั่นเถอะ
แล้วคุณล่ะคะอย่าเพิ่งทิ้งดาวไปไหนนะคะ
ไม่ไปไหนแล้วครับ เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้แหละครับ
มานั่งใกล้ๆดาดีกว่าค่ะดากลัว
จะดีเหรอครับ
ค่ะดาไม่ถือ ทำไมต้องทำท่าทางรังเกียจดาขนาดนั้นด้วยอะคะ
ก็ได้เป็นเด็กของเฮียเขาอะ
ดาไม่ได้เป็นเด็กของเฮียเขานะคะดาก็แค่ทำงานให้เขา
ผมนึกว่า
ก็จริงค่ะที่เฮียเกาเขามีอะไรกับพนักงานสาวๆสวยๆทุกคนน่ะ
ทุกคน นี่หมายรวมถึงเมียผมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ดาถึงอยากให้คุณทำใจซะ เพราะว่าเฮียเกาอ่ะเขาชอบเมียคุณมาก ตอนที่พวกคุณสองคนมาที่บ่อนน่ะ เฮียเกาเขาชอบแอบมองเมียคุณจากกล้องวงจรปิดทุกครั้ง และก็เพราะเฮียเขานี่แหละที่ให้ดาไปโกงไพ่คุณน่ะ เพื่อที่คุณจะได้ยืมเงินเขาจนเป็นหนี้เขาไงล่ะคะ
จริงหรือดา
จริงค่ะ
แต่เรื่องแบบนี้ปรบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกดา ผมรู้มาตลอดว่าทิพย์ก็ไม่ชอบความลำบากแล้วก็คนอย่างเฮียเก้า ก็เหมาะกับ เมียผมมากกว่าผม
ทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นล่ะคะ
ผมนี่เป็นโง่จริง ดูเมียตัวเองไม่ออก
ความรักและการไว้วางใจอ่ะ ไม่ได้ทำให้คุณดูโง่นะคะ ดาเข้าใจความรู้สึกคุณนะ
เฮ้ยดา ดา ดา ดาดาตื่นดาเป็นไร
คุณองอาจดาไม่อยู่ที่นี่แล้วดากลัว
เฮียจะรีบไปไหนหรอ ยังเช้าอยู่เลย
ฉันมีธุระนิดหน่อยต้องรีบออกไปนะ ฉันอยากให้เธอเอาเงินเนี้ย ไปซื้อเสื้อผ้า แล้วแต่งหน้าทำผมให้สวย คืนนี้ ฉันมีแขกคนสำคัญที่ต้องไปพบ ฉันเลยอยากให้เธอไปกับฉันหน่อย
ขอบคุณนะคะเฮีย
พ่อ คนเนี้ยเขาเป็นหมอผีจริงหรือพ่อ
เฮีย ไออาจารย์คงอะไรเนี่ยมันของจริงหรือเปล่าเฮีย ถ้าเกิดมันทำให้อีผีนั้นมันโกรธขึ้นมา เราจะอยู่กันไม่ได้เอานะเฮีย
ใช่เฮีย ผีเสาตกน้ำมันน่ะ มันเฮี้ยนมากนะ ถ้าไม่เก่งจริงอ่ะเอาไม่อยู่หรอก
ไอ้ตูนบอกว่าอาจารย์คงคนนี้เฮียก้าวมันนับถือมาก เองสองคนดูมันไปก่อนมันเพิ่งพูดอะไรมากเลย
ยันผืนนี้ ห้ามใครแตะต้อง หรือแกะออกเป็นอันขาดเข้าใจไหม
เฮ้ยองอาจ อาจารย์เขาเรียกนายอ่ะ
มีอะไรครับอาจารย์
ผีเสาตกน้ำมันตนนี้ เขาผูกพันกับลูกชายคุณ
จริงเหรอครับ
คุณเอาสร้อยเชือกเส้นนี้ ไปให้ลูกชายคุณใส่คอไว้ แล้วบอกกับเขาว่าห้ามถอดเป็นอันขาด
ได้ครับ
ทิพย์ ฝากเธอดูแลท่านประสิทธิ์ด้วยนะ แล้วก็เอาใจท่านให้มากๆด้วยล่ะ
ได้ค่ะเฮีย <laughs> ท่านอยากจะรับเครื่องดื่มอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่เอา เออ
ท่านคะ ท่านอย่าทำแบบนี้ค่ะ
พี่ชอบทิพย์นะ
ท่านคะท่าน
เฮ้ย
เฮียคะ ท่านประสิทธิ์อ่ะเขาลวนลามทิพย์ค่ะ
ฉันเห็นแล้ว
เห็นแล้ว แล้วทำไมเฮียไม่เข้าไปช่วยทิพย์อะคะปล่อยให้เขาทำอย่างนั้นกับทิพย์ได้ยังไงอะ
ก็ไม่เป็นงานที่เธอต้องทำ
เฮีย ทิพย์ไม่ได้มาขายตัวนะเฮีย ทิพย์ยอมมากับเฮียยอมเป็นของเฮียคนเดียว
เธออย่าลืมสิ ว่าผัวเธอติดหนี้ฉันอยู่นะ
ก็ให้เขาไปชดใช้เองสิเฮีย ทำไมต้องให้ทิพย์มาทำอะไรแบบนี้ด้วยอะ
เธอรู้ไหม ว่าใครที่ขัดใจฉันจะต้องเจอกับอะไร
จะเจออะไรฉันก็ไม่ยอมหรอก
มึงจะทำหรือไม่ทำ ฮะ
ไม่ ฉันไม่มีวันยอมขายตัวให้แกหรอก
โอเคโอเคเธอนี้มันรักศักดิ์ศรีมากกว่าชีวิตอีกนะ แต่ฉันมีงานที่เธอทำอย่าง
งานอะไร
งานศพของลูกกับผัวมึงไง ไอ้โตมึงฟังกูนะไอ้องอาจไอ้อาร์ต
เฮียฉันขอร้อง เฮียอย่าทำอะไรพวกเขาเลยนะเขาไม่เกี่ยวอ่ะ
เห็นไหมว่าเธอทำอะไรลงไป นี่ นึกถึงลูกกับผัวเธอไว้หน่อยสิ
มันก็แค่นี้เอง จะดื้อไปใหญ่แหละน้อง นะ
สนับสนุนโดยสะอาดทั้งช่องปากเจเดน3 in 1 ยาสีฟันสมุนไพรจากจุฬาเฮิร์บ
มึงอยู่ให้ห่างๆห้องเสาตกน้ำมันไว้ก็แล้วกัน
จะหลอกล้อนคุณจะเข้าสิงคุณจะตามราวีผู้คนไม่ดี